ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต่อนนี้ไปก็อ่านหรือฟัง เรื่องราวของโลกดำคือดาวดาวดาวหลุมดำต่อไป แต่ทุกท่านอย่าลืมว่าดาวหลุมดำเป็นนิทาน แต่ว่าถ้าบังเอิญจะเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เขาเห็นกัน แต่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาเห็นของจริง แต่เวลานี้ท่านกำลังอ่านและกำลังฟังเรื่องนิทาน นิทานกับของจริงจะต่างกัน หลังเมื่อชมอาหารและลองชิมรสอาหารเขาแล้ว ก็รู้สึกว่ารสอาหารของเขาน่าจะติดใจ ก็มาคิดในใจว่าถ้าคนโลกของเราในโลกชมพู ถ้าหากว่าสามารถปรุงอาหารจากผักได้ มีรสชาติเหมือนเนื้อสัตว์ถ้าคนนี้ชอบเนื้อสัตว์ก็ให้กินเหมือนเนื้อสัตว์ คนนี้ไม่ชอบเนื้อสัตว์ก็กินเหมือนผัก อันนี้จะมีประโยชน์มาก แล้วก็จะไม่ต้องทำบาปอกุศล ก็อีกรายการหนึ่งถ้าทุกคนอยู่ในเกณฑ์ของเคงของพรหมวิหารสี่ ถ้าทรงพรหมวิหารสี่ได้และรายการที่สองทรงกำหนดสิบได้โลกก็จะเต็มไปด้วยความสุข ก็ถามเขาต่อไปว่าหลังจากท่านรับคำแนะนำจากพระโมคคัลลาแล้ว หลังจากนั้นเขาคิดว่าพระโมคคัลลาคงจะสอนคนไม่ใช่ทุกคน นี่มีคนสอนสืบต่อไหม ท่านบอกว่ามีสำนักเรียนเต็มประเทศและหลายๆประเทศก็มีสำนักเรียนเหมือนกัน สอนวิชาที่พระโมคคัลลาสอนและให้ปฏิบัติตาม ฉะนั้นโลกนี้มีจึงมีความสุข เมื่อถามเขาบอกว่าโลกนี้มีคนจนไหม เขาบอกโลกนี้อีกหลายๆโลกสามสี่โลกก็ที่เป็นเพื่อนกันไม่มีใครจน ถามเขาว่าทำไมจึงไม่จน เขาบอกว่าคนจนไม่มีเพราะที่นี่มีแต่คนรวย ทุกคนมีการพอกินพอใช้ไม่มีความลำบากยากแค้นไม่มีการเบียดเบียนกัน ค่าใช้จ่ายก็ต่ำอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่ต้องสร้าง ก็ถามว่าเรื่องของคนไม่ต้องมียุทโธปกรณ์ก็ได้แต่เรื่องของประเทศชาติ ถ้าไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็บางทีชาติเองจะรุกราน เขาก็ถามว่าที่ไหนมีการรุกรานกันอันนี้แปลกแล้ว เพราะว่าที่นี่ไม่มีการรุกรานกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผืนที่เนี่ยตัดตรงหมด ที่ของใครจะเดิมๆจะมีการลดคดเคี้ยวบ้างอาณาเขตชายแดน แต่ว่าทั้งสองฝ่ายตัดสินใจว่าทำให้ตรงดีกว่า เมื่อทำไม่ตรงก็ทำถนนสองข้าง ประเทศโน้นทำถนนข้างโน้นประเทศนี้ทำถนนข้างนี้ส่วนจุดกลาง ทำเป็นทางรถไฟสองเลน เรียกว่าสองรางคู่ ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นพาไปดูได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ เขาก็จัดยานพาหนะก็ถามว่าท่านจะไปยานพาหนะไหมก็บอกว่าไปสิ ท่านมีแล้วก็ไปถ้ามีฟรีไปทุกอย่าง ก็บอกในฐานะที่ท่านเป็นแขกบ้านแขกเมือง นี่โตไม่ใช่เล่นนะ เขาถือว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองก็ต้องมียานพาหนะซึ่งเป็นยานพาหนะพิเศษ เขาก็นำไปข้างนอก บอกคณะของท่านมาทั้งหมดสิบสี่ท่าน แต่ความจริงคนพูดยังไม่ได้นับลืม หันไปลองนับโดนนับนอกจากตัวคนพูดเองสิบสามท่าน แล้วก็ตัวเองก็เป็นสิบสี่ท่าน เขาเก่งเขาเรียบร้อยจริงๆท่านเขาถามว่าจะต้องการไปรถหรือไปต้องการเครื่องร่อน คำว่าเครื่องร่อนก็หมายความมันเป็นตัวกลมๆ ที่เรานิยมเรียกกันว่าจานบิน หรือว่าจะไปเครื่องบินเครื่องบินมันยาวๆก็คล้ายเครื่องบินของเรา แต่ลักษณะหัวของเครื่องบินจะมีสภาพสูงกว่าเครื่องบินของเรา เราหัวลู่ลงของเขาหัวตั้ง และมีหัวด้านมุมหัวแหลมๆคล้ายๆกระเมก็ไม่เหมือนนัก ก็ลงความว่า เราเลยบอกเขาบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันท่านเห็นว่าอย่างไหนดีเอาอย่างนั้นก็แล้วกัน เขาบอกไปเครื่องร่อนดีกว่า ข้างล่างเป็นกระจกมองเห็นทุกอย่างเนี่ยของเขาดีด้วย ทุกคนก็นั่งเครื่องร่อนเขาไปเขาร่อนไปนิดเดียว ไปชั่วขณะเดียวจะมองดูข้างล่างมันก็เต็มไปด้วยความสวยสดงดงาม พอถึงเส้นระหว่างประเทศ เขาก็ลง เขาบอกถนนฝั่งนี้ถนนรถยนต์ มีเลนที่วิ่งแปดเลน ถนนฝั่งโน้นถนนรถยนต์มีเลนที่วิ่งแปดเลนเหมือนกันเป็นถนนคอนกรีต นี่ไม่ใช่เมืองที่แต่มันเป็นเมืองมนุษย์ แต่ว่าคอนกรีตก็มาเชิงมันมีสภาพเหมือนหิน ว่าคอนกรีตก็แล้วกันของเราแข็งที่สุดคือคอนกรีต แล้วก็ส่วนกลางกลางกลางก็เป็นทางรถไฟ ก็บอกรถไฟนี้วิ่งไปได้ใช้สะพานรถไฟได้ร่วมกันทั้งสองประเทศ รถไฟขบวนเดียวใครจะลงประเทศโน้นก็ได้ลงประเทศนี้ก็ได้มีสถานีตรงกันหมด พอถึงสถานีปั๊บก็ลงได้ทั้งสองข้าง ใครลงประเทศไหนก็ตาม จะถามว่าผืนแผ่นดินที่จับจองกันในตอนก่อนมันมีการลดรถคดเคี้ยว เลี้ยวรถคดเคี้ยวแต่เวลานี้ทั้งต่างทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างตัดให้ตรงอาศัยอะไรเป็นเหตุ เพราะบางประเทศต้องเสียเนื้อที่ไปอาจจะขาดทุน เขาก็ยิ้มก็บอกคำว่าขาดทุนในเมืองนี้ไม่มี เมืองนี้มีความต้องการอย่างเดียวคือความไมตรีซึ่งกันและกัน มีความรักอะไรก็ตามจะเป็นจุดของความรักก็ได้ ให้เหตุของความรักและการปฏิบัติกฎต่างๆไม่เกินกำหนดสิบ หรือว่าไม่เกินไม่เกินพรหมวิหารสี่ไม่นอกเหนือไปจากนั้น ไม่เป็นทางลบคือทางสร้างความเดือดร้อนประเทศนี้เอาแต่ประเทศทั้งหมดนี้เอาทั้งหมด ฉะนั้นประเทศทุกประเทศจึงไม่มีอาวุธรบ ในเมื่อไม่มีทหาร ไม่มีตำรวจ ก็ไม่ต้องจ่ายเงินเดือน ไม่ต้องจ่ายเครื่องอุปกรณ์ต่างๆซึ่งมันมีราคาแพงมาก แล้วก็ไม่ต้องจ้างตุลาการตุลาการคนตัดสินก็ไม่มีมีเจ้าหน้าที่คล้ายๆกำนัน คือในเขตหนึ่งเขตหนึ่งก็มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันเหมือนกันก็มีแค่นี้ มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีกำนันต่อต่อจากนั้นก็มีเมืองลูกหลวง เป็นเมือง ในเมืองแต่ละเมืองก็มีเจ้าเมืองแล้วก็มีคนเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนนัก งานที่เขาจะทำกันก็ส่วนใหญ่เป็นคนรับภาษี ก็เลยถามก็ว่าเมืองนี้มีความรุ่งเรืองเจริญมากรัฐบาลมีรายได้จากภาษีเยอะได้ยังไงเขาบอกก็มากอยู่ ถามว่ารัฐบาลเก็บภาษีแพงไหม เขาบอกถ้าจะใช้ศัพท์ว่าแพงมันไม่ใช่ของค้าขายกัน แต่จะถือว่าน้อยหรือมากต้องถือว่ารัฐบาลก็เก็บมากแต่คนที่เสียภาษีไม่เดือดร้อน ทางก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นภาษีที่เก็บสูงสุดในของที่จำหน่ายจ่ายแจกเริ่มต้นเสียรัฐบาล ต้องเสียเท่าร้อยละเท่าไหร่ เขาบอกว่าอย่างคนต่อรถยนต์ คนต่อเครื่องบินขายรถยนต์ขายรถเมล์ขายเป็นต้น ของหนักๆประเภทนี้ต้องเสียภาษีร้อยละสาม ฟังแล้วก็งง ทำไมว่างงไอ้ร้อยละสามนี่มันนิดเดียว ของต่ำไปจากนั้นอย่างเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างของกินทั้งหมดนี้ไม่ต้องเสียภาษี เสื้อผ้าที่ขายส่งให้ให้ซึ่งกันและกันของใช้ตามธรรมดานี้ไม่ต้องเสียภาษี ภาษีนอกจากนี้ก็มาใช้ภาษีโรงเรือน หมายถึงว่าช่างที่รับจ้างเหมาทำโรงทำเรือน อย่างนี้รัฐบาลเก็บร้อยละหนึ่ง ก็ถามก็บอกว่าในเมื่อรัฐบาลเก็บน้อยๆอย่างนี้จะมีเงินไปจ้างข้าราชการหรือ เขาก็ตอบว่าข้าราชการที่นี่ไม่ต้องจ้าง ทุกคนมีกินมีใช้ แต่ปีหนึ่งรัฐบาลก็จะมีรางวัลให้ จากผลประโยชน์ที่รัฐบาลจะพึงได้จากภาษีก่อนร้อยละสิบ แล้วก็เฉลี่ยกันไประดับของพ่อเมืองได้สามเปอร์เซ็นต์ระดับของลูกเมืองก็ว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ลงไป แบ่งเปอร์เซ็นต์จากร้อยละสิบออกมาแล้วก็เฉลี่ยเป็นรางวัลต่อปี ก็คิดในใจว่าไอ้เมืองนี้นี่มันมีความสุขจริงๆ ภาษีก็ไม่มีเดือดร้อน และบ้านเมืองก็มีแต่ความสงบก็ถามก็ว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเรื่องร้ายขึ้นมา เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีตุลาการไม่มีแล้วจะมีใครไปจับ แล้วบอกไม่มีใครต้องจับใคร ทุกคนรู้ตัวถ้าทำความผิดก็มาสารภาพผิดกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ตนขึ้นกันกับปกครองกับเขาก็เท่านั้นก็เลิกกัน กำนันผู้ใหญ่บ้านสั่งการออกมาอย่างไงปฏิบัติตามนั้น เป็นวิพากษาในตัวเสร็จอันนี้เป็นเรื่องนิทานนะ อย่าลืมว่าประเทศไหนๆที่จะมีความสุขอย่างนี้มันไม่มี ก็รวมความว่าประเทศที่มีความสุขมากพอเสียก่อนก็เสียน้อย แต่เฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่จริงๆไม่มีใครต้องเสียภาษี ก็ถามก็ว่าถนนหนทางก็ดีตึกรามก็ดี โอ้โถงใหญ่โตมากในเมื่อรัฐบาลมีรายได้น้อย เขาจะสร้างได้ยังไง เขาก็บอกว่าไม่ใช่ของแปลกเขตไหนก็ตามคนจะร่วมมือกัน ถ้าในตำบลนี้ต้องการถนนเขาก็ร่วมร่วมทุนกันสร้างถนน ที่นี้ต้องการจะสร้างตึกที่ทำการตั้งตั้งตั้งการสร้างอะไรที่เป็นส่วนกลาง ก็รวมทุนเข้ามานอกจากนั้นก็เป็นเงินส่วนตัว ถามที่ราคาของตกใจ สิ่งที่เปรียบเทียบกับท่านผู้ฟังได้ก็คือก๋วยเตี๋ยว อาหารในก๋วยเตี๋ยวเอาธรรมดาธรรมดาข้างถนนกันเพิ่มของเราก๋วยเตี๋ยวอย่างดีราคาสิบบาท อย่างต่ำลงมาก็ห้าบาทต่ำกว่ามากกว่านั้นอีกนิดก็ประมาณสี่บาท แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวของเขาชามหนึ่งราคาประมาณสิบสตางค์ของเราเมื่อเปรียบเทียบกับเงินเรา ก็เป็นการน่าอัศจรรย์มาก จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกหมด ไปดูของซื้อของขายราคาก็ถูก ก็รวมความว่าเป็นเมืองที่ทรงกำหนดสิทธิ์และพระวิหารสี่ครบถ้วน จะเจอหน้าใครก็ตามมีรายการยิ้มแย้มแจ่มใส ก็บอกเขาบอกว่าถ้างั้นลอยไปดูรอบๆลอยมาดูที่เมืองท่าก่อนมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นเมืองท่าเขาประเทศไหนวันนี้เมืองท่าเขาที่ไหนเขาก็บอกหมด ก็ถามว่าเมืองท่าแต่ละประเทศเวลาส่งของออกต่างประเทศจะต้องเสียภาษีไหม ก็บอกเรื่องภาษีออกกับภาษีเข้านี่ไม่มี ขนของออกไปเท่าไหร่ไม่ต้องเสียภาษีเสียตามที่จะจำเป็นต้องเสียตามกฎธรรมดา แต่การเสียภาษีเพื่อเป็นการส่งออกไม่มี แล้วภาษีเข้าล่ะเขาก็บอกไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นของในประเทศนี้จึงมีราคาถูก ถามถึงค่าจ้างแรงงานก็บอกค่าจ้างแรงงานก็มีเป็นของธรรมดา มีเป็นเปอร์เซ็นต์ การขนของทุกอย่างราคาเท่าไหร่ว่ากันมา เขาดูราคาแล้วคิดเปอร์เซ็นต์ ราคาค่าขนตั้งแต่เริ่มขนแต่ต้นเข้าสนามเข้าเข้าลาน จากลานบรรจุกล่อง จากกล่องก็บรรจุเรือนำลงเรือทั้งหมดอย่างนี้เก็บร้อยละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าพอไหมก็บอกไปเห็นใครเขาบ่นเขายิ้มแย้มแจ่มใสกัน ก็รวมความว่าประเทศนี้มีความสุขทุกอย่าง พระอาศัยพระโมคคัลลาเป็นผู้นำหลังจากนั้นก็ถามเขาบอกว่าถ้าจะต้องการไปเมืองหลวงจะพาไปได้ไหม ก็บอกเมืองหลวงอยู่ใกล้ๆการเคลื่อนไปจากที่นี่จากยานพาหนะประเภทนี้เพียงแค่ห้านาทีก็ถึง ก็ตอบว่าเวลาของท่านนะ ก็เลยตามจากเพราะถ้าอย่างนั้นไปไปเมืองหลวงกัน พอไปถึงเมืองหลวงเมืองหลวงมีความสวยสดงดงามจริงๆมีตึกมีรามมีถนนหนทาง มีผู้คนแต่งตัวสวยสดงามผิวคนทุกคนจะเหมือนกัน คือเป็นคนเนื้อละเอียดผิวเหลืองหน้าอิ่มเนื้ออิ่มทั้งกายเนื้อคนเนื้อเต็มทั้งหมด รูปร่างไม่เว้าไม่แหว่งไม่นูนอย่างพวกเราเขาเว้าแหว่งหมายความผอมเกินไป บางจุดก็รีบบางจุดก็มีเนื้ออย่างนี้เว้าหรือแหว่ง แต่ก็ไม่อ้วนเกินไปคนอ้วนเกินไปก็มีลักษณะสมส่วนสมส่วนทั้งหมดถือว่าเป็นคนสวยทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ยิ่งไปกว่านั้นก็สวยมากยิ่งไปคือเห็นหน้ากันก็ยิ้ม เขาเจอหน้าก็ยิ้มเขาพวกเขาก็ยิ้มกันเองก็เห็นพวกเราเขาก็ยิ้ม จะรู้สึกว่าไปที่นี่มีแต่ความสดชื่น ก็ไม่ขอชมบ้านเมืองให้ฟังรถราไม่ติดเหมือนกรุงเทพเรา แต่เขาก็แพ้กรุงเทพเราสักอย่างคือรถไม่ติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งถนนนอกเมืองของเราจะมีรถมากกว่าของเขา แต่จุดที่เขานิยมจริงๆเครื่องร่อน เครื่องร่อนหรือจานบินที่เราคิดว่าจานบินนั่นแหละเป็นที่นิยมของเขารถยนต์เขาไม่ค่อยนิยมกัน แต่รถยนต์เขาใช้ถ้าไปสถานที่ไกลๆเขาก็ใช้รถยนต์ ถ้าไปที่ไกลๆก็ใช้เครื่องร่อน ถ้าถามว่าเครื่องร่อนในรถยนต์มีทุกบ้านไหม ก็ตอบว่าเขานิยมไม่เหมือนกันบางบ้านก็นิยมมีรถยนต์บางบ้านก็นิยมมีเครื่องร่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะใช้เครื่องร่อนของกลางราคาถูกกว่าคือค่าพาหนะก็ถูกและก็มีความสะดวกสบาย รถยนต์กับเครื่องร่อนในเมืองมีสถานที่จอดอยู่ร่วมกัน แบ่งซีกกันซีกนี้เป็นซีกของเครื่องร่อนซีกนี้เป็นเครื่องซีกของรถยนต์ เป็นรถยนต์รับจ้างเครื่องร่อนรับจ้างให้ความสะดวกเสียค่าพาหนะ คือมาถามว่าเวทีนี่มีพระราชาหรือมีประธานาธิบดี ตรงทั้งสองอย่าง เขาบอกไม่รู้จักคำว่าพระราชา ไม่รู้จักว่าประธานาธิบดี ก็ถามว่าที่นี่ปกครองกันยังไง เขาบอกมีพ่อเมือง พ่อเมืองถามว่าเป็นมาตามตระกูลและทายาทกันหรือสืบต่อกันมาจากตระกูลต่างๆหรือยังไงแต่ไม่ใช่ได้เลือกตั้ง เขาบอกว่าไม่มีตระกูลเป็นรัชทายาท ไม่ใช่สืบต่อตามตระกูลแล้วก็ไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีการเลือกตั้งมีแต่การแต่งตั้ง ถ้าว่าการแต่งตั้งเป็นยังไงเขาก็เลยบอกว่าจะต้องการคนที่มีคุณสมบัติสูงจริงๆสมควรจะตามในตำแหน่งพ่อเมืองคือเป็นพ่อของคนทั้งประเทศ เอามาเป็นพ่อเมือง ก็ถามก็ว่าลักษณะเลือกคนมาเป็นพ่อเมืองก็ทำยังไง เขาบอกว่าทุกจุดจะต้องสังเกตคนไว้ สังเกตลักษณะของคนคนเกิดลักษณะนี้เขามีตำราดูนี่โบราณแท้ๆเลยนะเนี่ย มีตำราดูตามคล้ายๆลักษณะของทิเบตปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันก็หมายความอดีตใกล้ปัจจุบันปัจจุบันเวลานี้ทิเบตก็คงไม่ได้ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ทราบ เขาจะดูกันมาตั้งแต่เด็กลักษณะท่าทางแล้วดูความประพฤติดูความทรงธรรม แล้วก็แต่ละแต่ละหน่วยก็ตั้งต่างคนต่างมีไว้ เลือกคนไว้แต่ละจุด ในที่สุดเมื่อพ่อเมืองของบ้านเมืองนี้ต้องตายไปจากไป เขาก็นำคนทั้งหลายนั้นมาแข่งขันกันอีก คำว่าแข่งขันก็รายงานลักษณะอาการจริยาความทรงธรรมของบุคคลผู้นั้น แล้วมันไล่เบี้ยดูลักษณะให้ครบถ้วนดูการการความประพฤติปฏิบัติครบถ้วนตามที่เขาต้องการ เขาก็เชิญท่านผู้นั้นขึ้นครองเมืองเรียกว่าพ่อเมือง คนทุกคนมีความเคารพ ก็ถามว่าว่าช่างใช้เวลามาสมมติว่าเวลาผ่านมา สองพัน ปีเศษ หลังจากพระพุทธเจ้าของเราหรือตั้งแต่พระเจ้าของเราอุบัติมาจนกระทั่งบัดนี้ สองพันห้าร้อย ปีเศษ อยากจะทราบว่าเขามีพ่อเมืองกี่คน เขาก็ยิ้มเขาบอกตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยเพิ่งมีพ่อเมืองคนเดียว สองพัน ปีเศษมีพ่อเมืองคนเดียว แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีอายุ แปดพัน ปีนี้เขาเพิ่งพบพ่อเมืองคนเดียว ก็ถามก็ว่าทำไมคนอายุยืนนักเขาก็ตอบว่าที่นี่ต้องมีอายุหมื่นสองพันปีของโลกจักรวาลมนุษย์ เมื่อโลกชมพูจึงจะตายกัน ทุกคนต้องอยู่เต็มอายุไข ทั้งนี้เพราะอาศัยพระวิหารสี่กับกำหนดสิบคุ้มครอง เนี่ยเขาจึงมีทั้งมีความสุขจริงๆเหลือเวลานิดหน่อยขอให้เขาพาไปสถานที่สนามบิน เขาบอกสนามบินระหว่างในประเทศหรือว่าต่างประเทศ หรือว่าต่างโลก แหมไอ้ในประเทศเราก็เคยเห็น ต่างประเทศเราเคยเห็นไอ้ต่างโลกที่ไม่เคยเห็น ก็ถามว่าคนต่างโลกมาจากที่นี่กี่โลก เขาบอกที่มาประจำจริงๆคือสามโลก โลกทางทิศเบื้องซ้ายแต่หันหน้าไปทางทิศใต้อยู่ข้างซ้ายมือที่สองโลก แล้วโลกโลกอยู่ด้านหลังคือทิศเหนืออีกหนึ่งโลก ก็ถามว่าทั้งสามโลกนี้ลงสนามบินเดียวกันหรือ เขาก็ตอบว่าลงคนละสนาม เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอไปชม ในระหว่างทางก็ถามว่าแต่ละสนามมีลักษณะท่าทางแตกต่างกันไหมเขาบอกไม่แตกต่างกันเหมือนกันทั้งหมด ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอชมสนามเดียว เขาก็พาไปชม ก็พาไปชมในที่นั้นมันก็มีเครื่องบินในประเทศอยู่ด้วย ก็เพราะว่ามีทั้งเครื่องบินมีทั้งเครื่องร่อน ไอ้เครื่องร่อนคืออาจารย์หมุนๆนั่นนะ มีทั้งเครื่องบินก็ได้มีทั้งอาจารย์บินก็ได้นี่ดีกว่าฟังง่ายดี ลักษณะมันเหมือนจาน เพื่อรอรับชาวต่างโลกที่มาลง ถ้าเขาต้องการไปที่ไหนก็พาไปที่นั่น ในขณะที่ไปจะพบเครื่องบินคือเครื่องร่อนบ้างเครื่องร่อนก็แล้วกัน มาจากต่างโลกแต่ว่าเครื่องร่อนและเครื่องบินลักษณะมันก็ไม่เหมือนกัน บางลักษณะมาจากโลกเดียวกันมือรูปร่างคล้ายๆเรือเมจะมีปีกก็มี รูปร่างลักษณะคล้ายๆเครื่องบินของเราก็มี รูปร่างคล้ายๆกับจานบินก็มี ถ้าต่างคนต่างมี พอเครื่องร่อนนั้นลงปั๊บรู้สึกว่าเรียบร้อยดีมาก เขาก็เปิดเอ่อเขาเปิดเครื่องขึ้นมาคนก็ลงมา การแต่งกายมีลักษณะคล้ายคลึงกัน จึงเข้าไปถามคนที่มาจากต่างโลกถามว่าท่านมาจากโลกไหน เขาก็ตอบโลกให้เขาทราบมาจากโลกนั้นโลกนั้น ตอนนี้ท่านผู้ฟังและผู้อ่านจะคิดว่ารู้ภาษาเขาได้ยังไง ก็ก็ขอตอบว่ารู้ภาษาจากอารมณ์คือคิดว่าภาษาของเขาเป็นยังไงให้เราฟังเข้าใจรู้เรื่องเป็นภาษาของเรา และภาษาที่เราพูดไปมันอาจจะไม่เหมือนภาษาของเขาแต่ตั้งใจคิดว่าให้ฟังเข้าใจเป็นภาษาของเขา ให้เรามีความรู้สึกว่าเราพูดภาษาของเขา เขาก็ตอบภาษาของเขามาเราก็ตอบภาษาของเราไปมันก็ลงตัวกันได้ ในเมื่อทุกอย่างลงตัวกันได้ก็ถามความเป็นมาของเขา เขาก็เล่าความเป็นมาถามว่าการที่เขาเคลื่อนมาจากโลกของเขา ต้องใช้ใช้ระยะการบินกี่ชั่วโมงเขาถามว่า เป็นเวลาของโลกชมพูใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ ทั้งที่ถามนั่นก็เป็นพวกที่มาจากโลกทางด้านทิศตะวันออกเป็นโลกใหญ่ใกล้ๆหน่อยไม่ไกลนัก แต่ก็ไกลจากโลกของเราไปดวงจันทร์ เพราะการใช้เวลาเดินทางมาที่นี่ใช้ใช้เวลาของโลกชมพูก็ ใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมง ก็ถามว่าโลกของท่านจริงๆอยากจะทราบว่ามันมีมืดมันมีสว่างมันก็โลกชมพูไหม ก็ตอบว่าโลกของเขาไม่มีมืดมีแต่สว่าง ทางก็บอกเวลาการนอนการพักผ่อนจะมีไหมเขาบอกว่ามี แต่การพักผ่อนไม่เสมอกัน คนนี้นอนเวลานี้ตื่นเวลานั้นคนนั้นนอนเวลานี้ตื่นเวลานั้น ก็เรียกว่าแต่ทั้งเมืองทั้งบ้านจะมีคนตื่นและมีคนหลับตลอดเวลา การงานที่เขาทำทั้งหมดจะไม่มีอะไรค้างค้าง ฟังแล้วก็น่าปลื้มใจ นอนไม่ต่างเวลากันทำการงานต่างเวลากันของเขาไม่สว่างตลอด ก็ถามถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเขาบอกเขามีครบครัน อันนี้ไม่ต้องอธิบาย ก็รวมความว่าที่นี่มีความสะดวกไปต่างโลกก็ได้คนแต่โลกพูดรู้เรื่องกัน หันไปดูเจ้าหน้าที่ก็ทักทายปราศัยกันแบบกันเองทุกอย่าง พูดก็เหมือนกันคล้ายๆกับว่าเขาจะมีภาษากลางของเขา แต่ถ้าว่าเราฟังภาษากลางของเขาแล้วก็มันเหมือนคล้ายๆเสียงญี่ปุ่นสั้นๆที่โลโกเกะเสียงหนักๆเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น ในเมื่อชมจุดนี้แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ที่ที่นำไปถามว่านอกจาก พาหนะบนผิวดินคือรถยนต์ และก็บนอากาศคือเครื่องบินและเครื่องร่อน นอกจากนั้นพาหนะของท่านมีที่ไหนบ้าง ก็บอกว่านอกจากบนผิวดินและนอกจากอากาศก็มีใต้ดิน ก็ถามว่าใต้ดินยังมีเขาบอกมี มีอะไรมีรถไฟมีรถยนต์มีเมืองใต้ดิน แต่ความจริงเรื่องนี้ไม่แปลกเพราะโลกชมพูเรามีอยู่แล้ว ใต้ดินทุกๆประเทศจะประเทศอเมริกาก็มีประเทศญี่ปุ่นก็มีประเทศไหนก็ตามเขาก็มีรถไฟใต้ดินมีรถยนต์ใต้ดินกัน มีสถานอาคารใต้ดินกันเข้ามีอยู่แล้วก็ไม่ใช่ของแปลกโลกเราก็มีโลกเขาก็มี ถ้าอยากจะถามก็ว่าโลกในเมืองใต้ดินมันเป็นเมืองใหญ่ไหมเขาบอกว่าใหญ่พอดู ถามว่าเส้นทางของเมืองใต้ดินใช้ความกว้างประมาณเท่าไหร่ อาจจะเพราะเส้นทางเขาบอกว่าเส้นทางเมืองใต้ดินนี่รถยนต์ใต้ดินรถไฟใต้ดินก็ตามเป็นเส้นทางเดิน ก็มีความกว้างถ้าจะเทียบกับของเราก็ประมาณสี่กิโลเมตร เป็นความกว้างเขาถามก็ว่าขุดหนาไหมเขาบอกว่าหนามากเพราะถามว่าเวลาขุดทางน่ะมันผ่านภูเขาผ่านหินไหมเขาบอกว่าผ่าน ถ้าถามทำได้ยังไงเขาบอกไอ้เรื่องนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของคนสร้างเครื่องจักร บริษัทช่างเครื่องจักรเขามีความรู้มีความสามารถเขาสามารถทำได้เอาละท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง คุยกันไปคุยมามองดูเวลาเหลือนาทีเสร็จๆก็ต้องขอลาก่อนมันจะหมดเวลา ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี